พบกับการแสดง The Mask I Can See
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ The Mask I Can See หน้ากากนักร้องซ่อนแอบ แน่นอนนะคะได้ยินชื่อรายการนี้ไม่มาคนเดียวแน่นอน มาพร้อมกับนักสืบของเราค่ะเชิญเลย นักสืบของเราพกเก้าอี้มาเองนะคะ และวันนี้นะคะพิเศษสุดๆ เราเชิญแขกรับเชิญที่เป็นพี่น้องกับคุณป๊อปแคลรี่บาบาเลยคลานตามกันมาเลยนะคะขอเรียนเชิญคุณเชษฐาคาริสโรบาบาค่ะ
สวัสดีครับ ผมเชษฐาเบาหวิวพลิ้วไหวเหนือสายน้ำ
ตบมือขอเสียงตบมือต้อนรับแขกรับเชิญของเราหน่อยค่ะ ยังไงคะพี่เชษฐาวันนี้คิดว่าจะเลือกใช้หลักเกณฑ์อะไรในการเลือกนักร้องของเราคะ
ก็ต้อง ดูจาก ความสามารถและลีลาท่าทาง ขอลีลาและท่าทางเด็ดๆไว้ก่อนครับ
โอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเชิญประจำที่เลยค่ะ และแน่นอนนะคะขาดไม่ได้แน่นอน นักร้องปริศนาของเราขอเชิญนักร้องปริศนาทั้ง5ท่านเลยค่ะ โอเคนะคะนี่คือชมหน้านักร้องปริศนาทั้ง5ท่านของเรานะคะเพื่อให้ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะในช่วงแรกนะคะจะเป็นช่วงจับผิดลิปซิงค์นะคะ เราก็จะเริ่มกันเรียงกันไปเลยนะคะตั้งแต่หมายเลข1ถึงหมายเลข5นะคะ หมายเลข1เชิญลิปซิงค์ ไปต่อกันที่หมายเลข2เลยค่ะ หมายเลข2เชิญลิปซิงค์ หมายเลข3ขอเชิญลิปซิงค์ ไปต่อกันเลยนะคะ หมายเลข4และสุดท้ายค่ะ นักร้องปริศนาหมายเลข5ขอเชิญลิปซิงค์ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการลิปซิงค์ขอ นักสืบช่วยวิเคราะห์กันนิดนึงนะคะว่าเสียงไหนจะเป็นร้องเพราะอันไหนจะร้องเพี้ยน
ขอคอมเมนต์เบอร์4กับเบอร์5กันนะคะเฮียเบอร์4นี่ท่าทางจะกึ่มเต็มที่แล้วถึงได้ออกมาขนาดนี้ส่วนป้าเบอร์5นะคะป้าเบอร์5ป้าเขาร้องเพลงไทยค่ะสังเกตปากป้าเขาควายควายควายตลอดเวลาเลย คิดว่าป้าน่าจะร้องเพราะค่ะ
เบอร์5ขยับปากไหมคะ ลองพูดสิคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พูดไม่ได้นะคะเบอร์4ค่ะ พูดสิคะพูดสิคะ พูดสิคะ
เฮียเบอร์4ทำอะไรแอร์แบบมันไม่มีพัดลมก็ดังมากเลย
เบอร์3ร้องตุ๊กแกสิคะ
เพี้ยนไหม กินถั่วแขกถั่วแขกตลอดเวลา นี่ก็กึ่งมีคนนึงตีกินตัวดีดเข้าไปค่ะดีดไก่เด้งดึงดึงไก่เลย
โอเคนะคะในรอบนี้นะคะเราจะให้แขกรับเชิญของเรานะคะ โหวตเลือกคนนักร้องเสียงเพี้ยนออก2คนนะคะไม่ทราบว่าพี่เชษมี นักร้องเสียงเพี้ยนในใจหรือยังคะ
สำหรับผมนะครับ ก็มีอยู่แล้วครับ โดนใจมากเลยเห็นแล้วประทับใจเหมือนรักแรกพบ ก็ เลือกได้เลยไหมครับ ก็ผมอยากจะโหวต ออกหมายเลข2และหมายเลข4ครับ
พี่เชษเลือกหมายเลข2และหมายเลข4ให้ ตกรอบในรอบนี้นะคะเหตุผลมีเหตุผลไหมคะพี่เพราะอะไร
เพราะว่า เอากันง่ายๆครับ ผมชอบลีลาอันพริ้วไหวของสุภาพสตรีทั้ง3ครับ
ติดแฮชแท็กได้เลยนะคะหน้านี่หื่นมากนะคะ โอเคเพราะฉะนั้นขอให้หมายเลข2หมายเลข4เชิญออกมาด้านหน้าค่ะ และในการเฉลยนะคะหมายเลข2ผมขอฟังเสียงคุณ
คุณอาจจะคิดผิด บางครั้งผู้ชายก็อาจจะร้องเพลงเพราะก็ได้นะ เจ้าทิ้งพี่ไปไม่ลาสักคำทิ้งพี่ชาวนาตัวดำไปทำงานเมืองบางกอก เบื่อคนทั้งนี้ ไปคลั่งดนตรีเพลงร็อกเพลงลูกทุ่งมันบ้านนอกเจ้าบอกว่าเฉยสิ้นดี
เนี่ยนะคะ ก่อนจะลงจากเวทีไป แนะนำตัวกันสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ช่วยเฉลยด้วยว่าคุณเป็นใครค่ะ
สวัสดีครับ ผมอภิชัยจันสุยต่อยครับ จากห้อง 9/1 นะครับ
พี่เป็นใครมาจากไหนคะ
ผมรับราชการอยู่กรมราชทัณฑ์ครับผม
คืนนี้ใครเมาแล้วขับไปอยู่กับพี่ต่อยได้นะคะ ที่บางขวาง โอเค ต่อไปนะคะ นักร้องหมายเลข4ผมขอฟังเสียงคุณ
คุณอ้วนครับ ผมโกรธคุณแล้วนะ
เธอว่าได้ทิ้งกันไป ก่อนใคร ตัวฉันคงรู้ใจตัวเองดีกว่าฉัน แม้ฉันเองจะพูดคำว่าเลิกกันเลิกยังเล่า เลิกยัง นั้นไกลกันแปรเปลี่ยน
หมายเลข4ไม่ได้เมายาใช่ไหมคะ โอเคนะ โอเค หมายเลข4เป็นใครมาจากไหนคะ
ผมหน่องครับ 9/1 ครับ ดับเพลิงบางซ่อนครับกรุงเทพมหานครครับ
ขอเสียงปรบมือให้นักร้องเสียงเพราะและนักร้องเสียงเพี้ยนทั้งสองท่านด้วยค่ะ นักร้องหมายเลข2กับหมายเลข4ลงจากเวทีแล้วช่วยเอาหมายเลขไปคืนดาวกับเดือนด้วยนะคะ โอเคนะ โอเค ในรอบต่อไปนะคะ จะเป็นเบาะแสเสียงพูดนะคะ ตอนนี้เราเหลือ3หมายเลขแล้ว1 3และหมายเลข5นะคะ อ่ะเรียงกันไปเลย เบาะแสเสียงพูดหมายเลข1เชิญครับ
ไม่ต้องเศร้ากับคำว่าโสด เพราะเราอยู่ในโหมด
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง จูนนิดนึงจูน ไปแล้วยืนรอนานไปหน่อย ลิปซิงค์ละลืม เอาใหม่ อ่ะตั้งสติ1 2 3
ไม่ต้องเศร้ากับคำว่าโสด เพราะเราอยู่ในโหมดอิสระค่ะ
แหมเอาหมายเลข3หมายเลข3อ่ะจูนหรือยังจูนหรือยัง จูนหรือยังโอเคนะอ้าวหมายเลข3เชิญครับ เองหมายเลข3
รักนะแคร์นะอย่างละก้อน ไม่ตลกเหรอคะ
เดี๋ยวทุกคนตั้งสติแล้วช่วยเป็นหน้าไม้เขานิดนึงเอาใหม่ครับ1 2 3
รักนะ แคร์นะ อย่างละก้อน
เข้าใจไหม เข้าใจไม่ใช่
ก็สบู่ไงครับรักก็แคร์ไง
เราผ่านไปก่อนนะคะเอาหมายเลข5เชิญค่ะ เจ๊อะไรจ๊ะ
ถึงไม่อิสระแต่ก็ได้กับทุกคนค่ะ
เฟี้ยวจริงๆเอาพี่ว่าไงคะฟังแล้วคิดว่าไง
เพี้ยนจ้าเบอร์5เพี้ยนค่ะ เบอร์5เพี้ยนสมองนะคะ เพี้ยนแน่นอนสมองป้าแกค่ะ เบอร์3นะคะดิฉันคิดว่าเสียงเพราะค่ะเพราะว่านางคงเอาสบู่รักกับสบู่แคร์ล้างหลอดเสียงทุกวันนะคะ ส่วนพี่เบอร์1นะพี่เบอร์1 <laughs> กลับบ้านกับเขาอย่าไปว่าเขามาก <laughs> เพราะค่ะ
โอเคพี่เชษคะถึงคราวที่พี่เชษต้องเลือกแล้ว ให้พี่เชษลองวิเคราะห์แต่ละเบอร์เลยว่าเบอร์ไหนร้องเพราะเบอร์ไหนร้องเพี้ยนและให้พี่เลือกมาเลย1คนในการที่จะมา featuring กับพี่ค่ะ
เบอร์1ฟังแล้วซึ้ง ในหัวจิต
เจ้าบทเจ้ากลอนมาก
ส่วนเบอร์3ได้ยินแล้วติดในหัวใจเลยอะ ส่วนเบอร์5ดูแล้ว คาดว่าป้าแกเพี้ยนอ่ะ เลือกไม่ถูกเลย เห็นแล้วอยากจะบอกว่ารักทุกคนได้ไหมอ่ะ
พี่ช่วยเลือกสักคนนะคะ ช่วยเลือกสักคน
แหม เราก็อยากจะบอกว่าหัวใจเชษมีทั้ง4ห้องนะ3คนนี่ยังอยู่คนละห้องก็ได้อยู่นะแต่ก็เลือกได้แค่คนเดียวใช่ไหม
คนเดียวเลยค่ะพี่คนเดียวในดวงใจเลย
อย่างนั้น ขอเบอร์3แล้วกันครับที่จะมาร้องคู่กับผมเนี่ย
คนที่จะได้ featuring กับพี่เชษฐานะคะคือหมายเลข2เดี๋ยวขอเชิญหมายเลข3มายืนข้างๆพี่เชษเลยจ้ะ มายืนรออยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นคู่พระคู่นางของวันนี้นะคะให้เขายืนรอสักครู่หนึ่ง
ก็ ชอบตรงไอ้รักนะแคร์นะเนี่ย ฟังแล้วซึ้งถึงหัวใจ
โอเค ถ้างั้นตอนนี้นะคะเราขอให้หมายเลข1และหมายเลข5เฉลยก่อนว่าเขาเป็นนักร้องเสียงเพราะหรือนักร้องเสียงเพี้ยนนะคะ หมายเลข1ผมขอฟังเสียงคุณ
สวรรค์รำไรรำไรนะคะ
ไฟ เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ นักร้องไม่ทัน
ผู้สาวพวกเธอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แรงเร็วทั้งเล่น เต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกไทยขอมีสุขใจ สักวันเถิดนะ ยังรักลูกผัวอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานหลายๆไม่ตายแน่แน่มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์เอายกก่อนจากเป็กจังค่อยออกอาการสุมหัวผือนำกันมาเดินมา มวน ขอบคุณค่ะ
นักร้องหมายเลข2นะคะเป็นใครนักร้องหมายเลข1นะคะเป็นใครมาจากไหนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ จิ๊กบุภาชาติกลางอภันธ์นะคะ ปัจจุบันทำงานที่รัฐสภาค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้นักร้องเสียงเพราะหมายเลข1ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อไปนะคะนักร้องหมายเลข5เดี๋ยวพร้อมแล้วบอกเลย เอาจำเนื้อไม่ได้ นักร้องหมายเลข5ผมขอฟังเสียงคุณ เอาลืมพูด ไม่พูดอะไรค่ะเอาพูดเพื่ออะไรไม่พูด
ฉันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ ฉันคงไม่อาจร้องโทษแต่สุดท้าย เธอต้องการจะไป แค่ครั้งหนึ่งได้มีเธออย่างที่เคยมี ก็มาจนกว่าจะ อะไรมากกว่า ในวันนี้ คือเธอพูดอยู่อีกที ก่อนจะไป
ใครทำงานอยู่กระทรวงสาธารณสุขบ้างคะเอาเจ้กันไปส่งศรีธัญญาด้วยนะเดี๋ยวเลิกงานแล้ว ไป จะอยู่ที่นี่ จะไม่ออก แล้วเป็นใครมาจากไหนคะ
โอเคค่ะ ชื่อกิ่งนะคะ สุนิดาพุ่มจีนค่ะ จากสวรรค์ชั้น7นะคะ พบกันได้ที่โปเซดอนค่ะ
ขอบพระคุณหมายเลข5ค่ะ มาช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ และแล้วพี่เชษก็ได้คู่ featuring เป็นหมายเลข3ขอเสียงตบมือทั้งคู่หน่อย พี่เชษจะใช้เพลงอะไรมาร้องเฉลยในวันนี้คะ
หนุ่มบาวสาวปานครับ
หนุ่มบ่าวสาวปานนะคะขอเชิญรับฟังหนุ่มบ่าวสาวปานเลยแล้วมาลองดูกันว่าหมายเลข3จะเป็นนักร้องเสียงเพราะหรือว่านักร้องเสียงเพี้ยน
อ้าวฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ทนฟังนะครับ เป็นอภินันทนาการจากเบาหวิวผิวไหวดังสายน้ำเชษฐาเป็นโมราครับ อีก3 วันจะวันเกิดนะครับ ช่วยอวยพรผมหน่อยแล้วกัน ผมเกิด 23 พฤษภาครับ เอางั้นเลยฮะ
คู่นี้เฮี้ยนจริงนะคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงอย่าเพิ่งกลับบ้านนะคะพี่ประธานอย่าเพิ่งกลับบ้านพอดีว่าเฮี้ยนไปหน่อยคอมพังเลยรอแป๊บนึงนะคะ
เอาสนุกด้วยกันเลยพี่น้องเอ้ย กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับเป็นมอไซค์อยู่ในกทม ไอ้ไข่น้อยลูกทักษิณลูกรอไม่ชอบเพลง hardcore ชอบเพลงคาราบาวได้แฟนเป็นเด็กแนวซ้ เดียว แต่อยู่กันเดียวเดียวก็ออกลายน้ำเน่าไปอยู่กันไปก็อดตายเปล่าๆเบื่อแล้วคาราบาวอยากจะโมเดิร์นด็อก รัก สัญญาหน้าฝนมันเก่าหัวควายเศร้าๆสาวเจ้าลานบาง ครับขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ครับไม่งั้นหูคนดูอาจจะแตกได้ครับสวัสดีครับ